สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราอาจจะมาเรียนกันต่อนะคะ ภาษาสวีเดนนะคะ ในเรื่องการตั้งคำถาม เพราะว่าคราวที่แล้วเราเรียนไปในการตั้งคำถามอีกแบบหนึ่งไปแล้วนะคะ ถ้าดูหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ สามสิบห้า นะคะ คราวที่แล้วเราเรียนไปเรื่อง fråga med frågeord นะคะ การตั้งคำถามโดยใช้ตัวคำถามเช่น what vem när hur var hur mycket kostar อะไรพวกนั้น กลับไปย้อนดูได้นะคะ เราจะไม่พูดมาก เราจะวันนี้เราจะเรียนเรื่อง fråga utan frågeord นะคะ มันอยู่หน้า สามสิบห้า เออ สามสิบหก นะคะ อยู่หน้าถัดไปนั่นเอง อ่า ถ้าเกิดว่าเราตั้งคำถามนะคะ ในภาษาสวีเดนมันจะมีการตั้งคำถามโดยใช้เอ่อ verb เอามาขึ้นต้นนะคะ มันก็เป็นการตั้งคำถามได้เลยนะ ถ้าเรามาดูง่ายๆ โครงสร้างประโยคของมันก็จะเป็นขึ้นต้นด้วย verb นะคะ ตามด้วย subject ก็คือประธาน แล้วตามด้วยตัวอื่นต่อมานะคะ โคตรง่ายเลยเรื่องนี้ <laughs> แล้วก็เป็นการถามง่ายๆ และจะตอบด้วย ja eller nej นะคะ พวกนี้นะคะ ก็คือตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็อาจจะตอบอย่างอื่นต่อไปด้วยนะ พวกนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญ อ่ะ อีกอย่างหนึ่ง เวลาเราถามคำถาม เวลาเพื่อนๆถามคำถาม หรือว่าจะเขียนตอบคุณครูอะไรก็ตาม เพื่อนๆห้ามลืมเด็ดขาด เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการตั้งคำถาม จบท้ายสุดท้ายประโยคห้ามลืมตัวนี้เลยค่ะ frågetecken นะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะ ถ้าใครลืมก็สอบตก แปลว่าไม่ได้ตั้งคำถามไม่ถูกต้องใส่นะเพื่อนๆ เออ ต่อไปเรามาดูทีละประโยคที่อ้อนอ่าตั้งไว้เป็นตัวอย่างไว้ให้นะคะ แล้วเราจะแปลให้ทีละอันนะ เอาง่ายๆเลยนะ พวกนี้นะคะ จะมี verb แท้ตัวเดียว และเป็นการตั้งคำถามง่ายๆนะ ลองดูนะ Äter du เธอกินข้าวหรือเปล่าน่ะ เออ เธอกินหรือเปล่าน่ะ Äter du Äter du นะ ง่ายๆเลย หรือว่า Äter du hemma นะคะ เธอกินข้าวที่บ้านหรือเปล่าน่ะ เราก็จะตอบ ja eller nej ใช่ไหมคะเพื่อนๆ หรือว่าถามว่า dricker du kaffe เธอดื่มกาแฟหรือเปล่า ก็ ja หรือ nej เหมือนกัน พวกนี้ตอบ ja หรือ nej เท่านั้น ja หรือ nej แล้วก็อาจจะมีการอธิบายต่อไป ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ Älskar du mig นะคะ เธอรักฉันหรือเปล่านะคะ Kommer du imorgon นะคะ เธอจะมาพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะ เห็นไหม พวกนี้เป็นการตั้งคำถามง่ายๆ โดยมีการเอา verb ขึ้นต้นประโยคนะคะ แต่มันจะมีถ้าเกิดว่ามันมี verb ช่วยเข้ามาช่วยด้วยล่ะ ในประโยคนั้นมีจะมีสอง verb สอง verb คือ verb ช่วยและ verb แท้ของมัน หรือว่าเขาเรียกว่า verb imperative นะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเพื่อนๆ ต้องห้ามลืม subject อยู่ระหว่างกลางพวกมันนะคะ เพื่อนๆ การเรียงประโยคในภาษาสวีเดนที่สำคัญที่สุดที่คนมักจะผิดพลาดก็คือการเรียงมั่วนิ่ม <laughs> เราจะเรียงมั่วไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เราต้องเรียงให้ถูกนะ ถ้าเพื่อนๆเรียงผิด ประโยคผิด คุณครูก็ไม่ให้ผ่านเพื่อนๆ เช่น ska vi gå นะเนี่ยนี่ถูกนะ ก็คือ verb ช่วยมันใช่ไหมคะ subject ห้ามลืมเลยนะ เพราะว่า subject มันเป็นสิ่งที่สำคัญมันจะต่อ ส่วนใหญ่มันจะต่อมาเป็นอ่ะโครงสร้างที่สอง อันนี้โครงสร้างที่หนึ่งโครงสร้างที่สองตลอดเลยพวก subject นี่นะ แต่ยกเว้นอ่ะพวกประโยคบอกเล่าในบางอันที่มันเอาเอาพวกกรรมพวกอะไรมาขึ้นต้น มันก็จะต่อด้วย verb ใช่ไหม และตามด้วย subject ทันทีเหมือนกัน เพราะ subject มันสำคัญ อ่ะ อันนั้นเราไปเรียนเรื่องอื่นไปดูในบทอื่น อ้อนเคยพูดไปแล้วเหมือนกันนะ แต่บทนี้เราพูดเรื่องการตั้งคำถาม พวกนี้ถ้ามันเอา verb ช่วยหรือ verb ตัวที่หนึ่งมาขึ้นต้นแล้ว มันต่อด้วย subject ทันทีใช่ไหม แล้วเอ่อ verb แท้ของมันจะตามมานะคะ หรือว่า verb ตัวที่สองนั่นเองนะ <coughs> เราติดตามภาษาอังกฤษเขาเรียกอย่างนี้แหละ verb ช่วย verb แท้นะ แต่ว่าภาษาสวีเดนมันเรียกว่า verb imperative นะคะ imperative form นะคะ แล้วค่อยตามด้วยตัวอื่นตามมานะอยู่ดูตัวอย่างนะคะ เช่น ska vi gå เราจะไปกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ja eller nej เหมือนกัน พวกนี้ตอบ ja eller nej นะคะ yes หรือ no ไปนะ Vill du ha en glass นะคะ เธอจะเอาไอศครีมหรือเปล่านะคะ หรือว่า Kan du hjälpa mig นะคะ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะนะคะ ตอบ ja eller nej นะคะพวกนี้ ถ้าไม่ตอบ ja eller nej ก็จะเป็นพวกที่ตั้งคำถามด้วยตัวตั้งคำถาม what where when why นะ ถ้าเป็นภาษาสวีเดนก็ what when när hur var hur mycket kostar hur lång hur hög พวกนั้นนะในบทที่ สามสิบห้า นะ กลับไปย้อนดูได้ เออบางทีอ้อนก็จะแบบว่าเอาภาษาอังกฤษมาสอดแทรกด้วย เพราะช่วงนี้อ้อนเรียนภาษาอังกฤษด้วยเพื่อนๆ แล้วก็ไม่แน่เดี๋ยวถ้าอ้อนจับจุดอะไรบางอันเล็กๆน้อยๆอ้อนก็จะเอามาลงเพิ่มในการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ ไปกับอ้อนแอนด้วยนะ โอเคนะเพื่อนๆ แล้วบางทีอ้อนก็จะมาเปรียบเทียบกันไง เพราะว่าบางคนเขาได้ภาษาอังกฤษแล้วมันก็ง่ายขึ้นมาสำหรับการที่จะมาเปรียบเทียบกันนะ มันคล้ายๆกัน แต่มันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดเพื่อนๆ ถึงสวีเดนถึงภาษาสวีเดนจะยากกว่านิดหน่อยก็ยากขึ้นมากว่านิดหน่อยไงเพื่อนๆ ถ้าใครได้ภาษาอังกฤษแล้วอ่ะมันก็แบบคล้ายๆ แต่มีข้อแม้ขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อนๆ อย่าเพิ่งท้อแท้นะ เออไปด้วยกันนะ แล้วเราจะโอเคค่ะ โอเค คลิปนี้สั้นๆ เห็นไหมง่ายมากเลยการตั้งคำถามนะ ไปดูแค่ สองบทที่อธิบายมาก็โอเคแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะมี มันจะมีพิเศษขึ้นมาอีก เดี๋ยวทำคลิปหน้าละกัน เอาเอาเรื่องง่ายๆก่อนพวกนี้ โอเคนะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มาดามออนแอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย Hej då.